สวยมาก
ที่นี่จะเป็นคาเฟ่สองมิตินะคะ ก็จะเป็นโทนสีแบบขาวดำแบบเนี้ยเหมือนในการ์ตูน
Good morning ทุกคน เช้าวันที่สองที่เกาะล้านนะคะ ตอนนี้พลอยก็เช็คเอาท์จากที่พักที่แรกเรียบร้อยแล้ว
เราก็รีบเอารถมอเตอร์ไซค์มาคืนที่ท่าหน้าบ้านนะคะ จากหาดตาแหวนมาท่าหน้าบ้าน เพราะว่าเขานัดคืน สิบเอ็ดโมงเอ่อแล้วก็ที่พักคืนที่สองเราอะชื่อลาลีน่ารีสอร์ทซึ่งอยู่ติดกับท่าหน้าบ้านเลย
ราคาที่เราจองมานะคะ จะรวม มอเตอร์ไซค์แล้วก็อาหารเช้า
วนกลับมาที่หาดตาแหวนนะ เพราะว่าเมื่อวานที่เราถ่ายอ่ะ มันเป็นวิวตอนแบบประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ห้าโมงอ่ะ เราก็เลยลองไปดูตอนนี้ว่าน้ำมันจะใสกว่ากันไหม เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปที่หาดแสม เดี๋ยวไปดูกันว่าทางมาหาดนี้เป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่หาดแสมแล้วนะคะ ไปดูกันว่าเป็นยังไง สวยมาก เฮ้ยถ่ายรูปกัน เนี่ยแต่ที่เนี่ยดูทรายดิมันจะไม่เนียนเท่าหาดตะแหวน
ทรายหินเต็ม
น้ำก็จะแรงกว่านะ
อืมไม่ใสเท่าหาดตาแหวน
คลื่นคลื่นแรงเออ เหมือนเอาไว้เล่นน้ำแบบ มันๆอ่ะคนเขาก็เลยไม่เด็กไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันอันตรายกว่า ทุกคนตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่ที่ร้านอาหารครัวพวงพยอมที่หาดแสมนะคะ เรามาทานอาหารกลางวันกันที่นี่นะ
อาหารได้แล้วค่ะทุกคน วันนี้เราสั่งปูม้าใช่ไหมปูม้าเป็นนะคะนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดสั่งมาครึ่งโล แล้วก็ต้มยำกุ้งน้ำใส แล้วก็ ผัดฉ่าทะเล ผัดฉ่าทะเลนะคะ ก็กำลังทำการแกะแล้วก็ชมวิวไปแบบนี้นะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพักของเราแล้วนะคะ
นี่เขาแบบดีมากเลยนะคะ เขาแบบเอาของเข้ามาให้แบบบริการดีมาก ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบ พื้นฐานเนาะ
อันเนี้ยที่เราเห็นก็คือเป็นท่าหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กลับจากตรงท่านี้เลยแบบสะดวกมากๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องอื่นนะ ห้องอื่นก็สวยจริงๆอยากได้ริมสุดนู่นเลยแต่ว่าไม่ว่าง ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวไปว่ายน้ำดำน้ำกันนะคะ ที่หาดเทียนค่ะแล้วเจอกัน ทุกคนเราจะไปดำน้ำกันแล้วนะ ตอนนี้เราจะไปกำลังจะไปเล่นเจ็ตสกีกัน สภาพหัวสภาพหน้า นี่ ไปขี่เจ็ตสกีใช่ไหม คือการขี่เจ็ตสกีครั้งแรกของเรา ทุกคนตอนนี้เรากำลังกลับที่พักกันแล้วนะ หลังจากเที่ยวที่ หาดเทียนนะ ดำน้ำถ่ายรูป เล่น sup board เล่นเจ็ตสกี เหนื่อยมาก แต่สนุกมาก แล้วก็วิวสวยมากทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปซื้อของเข้าไปกินที่บ้านพักเรากันนะคะ เรามาแวะซื้อของที่ตลาดนัดนะ เอาไปกินที่พักกัน อันนี้ก็เป็นตลาดนัดที่อยู่แถวท่าหน้าบ้านอยู่ อยู่ใกล้ๆกับวัดใหม่สำราญนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่พักนะคะ ที่ลาลีน่ารีสอร์ทนะ ก็เช็คเอาท์แล้ว แล้วก็มาถ่ายรูปบริเวณรอบๆรีสอร์ท ก็ตกแต่งแบบสไตล์แบบ
เขาเรียกว่าอะไรอะ มอร็อกโก เอ่ออินเดียอะไรแบบเนี้ยเรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่ก็สวยนะคะก็จะเป็นวิว
plan วันนี้เราไปไหน
อ้าว คนคิดแทน
อุ้ย ตรงนี้ก็สวยไม่ได้ถ่ายรูปเลย อ่ะเดี๋ยว plan วันนี้นะ เราจะไปที่ คาเฟ่ก่อน เอ่อ อะไรวะ See you again ถึงแล้ว See you again Cafe นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ที่นี่จะเป็นคาเฟ่สองมิตินะคะ เขาจะเป็นโทนสีแบบขาวดำแบบเนี้ยเหมือนในการ์ตูนเลย
เดี๋ยวลองชิม อันนี้อะไรนะ น้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งมะนาว อร่อยกำลังดี
อร่อยมากเลย อร่อยนะทุกคนแนะนำเลย ถ้าใครมาเกาะล้านก็แวะมาชิมได้นะคะ คนถ่ายรูปสวยมาก อาหารอร่อย แต่เหมือนแบบว่าเขาจะจำกัดใช่ไหมว่าแบบหนึ่งคนต่อหนึ่งเมนูนะ มื้อนี้สองอย่างก็เท่าไหร่อะสองร้อยสิบ สองร้อยสิบบาทสองอย่างนะ เค้กประมาณหนึ่งร้อยร้อยสิบห้าแล้วก็น้ำน้ำเก้าสิบบาท ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะออกจากคาเฟ่เอ่อ See you again นะ
ไปทางไหนอะ
เออเดี๋ยวยังไม่ได้เปิดแมปเราจะไปที่ Fat Submarine ใช่ไหมทุกคนเราถึงร้าน Fat Submarine กันแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหาอาหารกลางวันทานกันค่ะ ตรงนี้จะอยู่ตรงตลาดเลย อยู่ตรงท่าเรือหน้าบ้าน อยู่ตรงวัด ทุกคนที่นี่วิวสวยมาก แบบติดทะเลของจริง ก็โต๊ะเนี่ยสวยทุกจุดเลยนะ ตรงไหนก็น่านั่งไปหมดเลย อาหารมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นเมนูข้าวผัดน้ำพริกเผากุ้งไข่เค็ม
กุ้งไข่เค็ม หมูสามชั้นคั่วพริกกระเทียมไข่ข้น
ตอนนี้เราก็นั่งรอเรือสปีดโบ๊ทที่จะกลับฝั่งพัทยากันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สามโมงตรงเลย เราอยู่ที่นี่สามวันสองคืนนะคะ
ก็รอบนี้ที่เรามารู้สึกว่าแบบสนุกมากทุกอย่างสวยมากนะคะ ทั้งหาดทรายน้ำทะเลคือสวยใสสะอาด แล้วก็ทุกคนบริการดีมาก เพราะว่าเหมือนแบบเขาปิดเกาะไปสักพักค่ะพอเปิดเดือนมีนามาเนี่ย ทุกคนคนมาเที่ยวเยอะมากที่พักเต็มหมดเลยนะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนถ้าใครที่คิดจะมาเที่ยวทะเลหรือว่าหาที่เที่ยวอยู่ในปีนี้นะคะ ก็ขอแนะนำที่เกาะล้านที่พัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ
คนเรากลับมาถึงฝั่ง พัทยาแล้ว เย้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพลอยก็จะ พยายามตั้งใจตัดให้มันรายละเอียดครบนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับ เพื่อนที่แบบว่าต้องการมาดูเพื่อแบบหาข้อมูลหรือดูเป็นแบบ reference หรือรีวิวต่างๆเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะและงั้นสำหรับคลิปนี้พลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าว่าพลอยจะพาไปเที่ยวที่ไหนเนาะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ก็บริการจอดรถแบบนี้ คืนละสองร้อยบาทนะคะ สองคืนก็สี่ร้อย ฮะ <laughs> ยังไม่มีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดก่อน <laughs> กำลังทำ มีมีแฟนคลับ <laughs> จะขอดูช่องละ